สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับครูเมย์อีกแล้วนะคะ วันนี้ครูเมย์มีคำศัพท์ภาษาอังกฤษมาให้น้องๆได้ทบทวนกันด้วยนะคะ โดยวันนี้ครูโอลีฟจะพาน้องๆไปทบทวนคำศัพท์ผ่านเพลงกันค่ะ อยากรู้แล้วใช่ไหมคะว่าเป็นเพลงอะไร งั้นเราไปชมกันเลย
กางปีกออกแล้วก็โผบิน บิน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 ไปบนฟ้า B I R D bird B I R D bird บินข้ามป่าข้ามภูผาใหญ่ B I R D bird B I R D bird บิน ข้ามป่าข้ามภูผาใหญ่ กางปีกออกแล้วก็โผบิน บิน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 ไปบนฟ้า B I R D bird B I R D bird บินข้ามป่าข้ามภูผาใหญ่ B I R D bird B I R D bird บิน ข้ามป่าข้ามภูผาใหญ่
เป็นยังไงกันบ้างคะคำศัพท์ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ แถมยังมีท่าเต้นให้น้องๆได้เต้นตามอีกด้วย เวลาว่างน้องๆอย่าลืมทบทวนบทเรียนกันด้วยนะคะ แล้วในคลิปหน้าครูเมย์จะมีกิจกรรมสนุกๆมาฝากน้องๆอีกนะคะ ไว้เจอกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย